同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ อี อี เหล่าซือเช่นเคยนะคะ และวันนี้เหล่าซือก็จะมาสอนเรื่องฤดูกาล จี้เจี๋ย ฤดูกาลกันนะคะ ว่าฤดูกาลแต่ละฤดูกาลภาษาจีนเราจะพูดว่าอย่างไร ช่องฉือคำแรกนะคะ ก็คือคำว่า ฤดูกาล ฤดูกาลภาษาจีนเราจะพูดว่า จี้เจี๋ย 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 แปลว่าฤดูกาล ต่อมานะคะ เป็นฤดูร้อนนะคะ ฤดูร้อนนะคะ เราสามารถพูดได้สองแบบนะคะ แบบแรกนะคะ ก็จะพูดว่า เซี่ยเทียน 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 แปลว่าฤดูร้อน หรือเราจะพูดว่า เซี่ยจี้ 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 ก็แปลว่าฤดูร้อนเหมือนกันนะคะ อ่า ทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฤดูร้อนสามารถพูดได้สองแบบก็คือ เซี่ยเทียน และเซี่ยจี้นะคะ ต่อมานะคะ เป็นฤดูฝนนั่นเอง ฤดูฝนนะคะ เราจะพูดว่า หยู่จี้ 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 แปลว่าฤดูฝนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เป็นฤดูใบไม้ร่วงนั่นเอง เช่น เช่นเดียวกับฤดูร้อนนะคะ ฤดูใบไม้ร่วงสามารถพูดได้สองแบบนะคะ แบบแรกก็คือ ชิวเทียน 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 แปลว่าฤดูใบไม้ร่วง และอีกแบบหนึ่งก็คือ ชิวจี้ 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 ก็แปลว่าฤดูใบไม้ร่วงเหมือนกันนะคะ อ่า ฤดูใบไม้ร่วงสามารถพูดได้สองแบบก็คือ ชิวเทียน และชิวจี้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เป็นฤดูใบไม้ผลิค่ะ ฤดูใบไม้ผลิก็สามารถพูดได้สองแบบเหมือนกันนะคะ แบบแรกก็คือ ชุนเทียน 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 และแบบที่สองพูดว่า ชุนจี้ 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 ชุนเทียน ชุนจี้ แปลว่าฤดูใบไม้ผลินั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เป็นฤดูหนาวนั่นเอง ฤดูหนาวก็พูดได้สองแบบเช่นกันนะคะ เราจะพูดแบบแรกว่า ตงเทียน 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 หรือเราจะพูดว่า ตงจี้ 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 ก็แปลว่าฤดูหนาวเช่นกันนะคะ อ่า ทบทวนให้อีกรอบนะคะ ตงเทียน แปลว่าฤดูหนาว และตงจี้ ก็แปลว่าฤดูหนาวเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะก็ถึงเวลาทบทวนคำศัพท์กันแล้วนะคะอ่าเราซื้อมีรูปมาให้นะคะ โดยเราซื้อเนี่ยจะออกเสียงให้ฟังรูปละสองครั้งนะคะ แล้วให้นักเรียนเนี่ยออกเสียงตามเราซื้อนะคะอ่ามาดูรูปแรกนะคะ รูปแรกก็คือฤดูกาล ฤดูกาลภาษาจีน เราจะพูดว่า จี้เจีย จี้เจีย อ่ะเด็กๆลองพูดตามสิคะ เฟยฉางฮาวค่ะ เก่งมากอ่ะต่อมาเป็นรูปภาพฤดูร้อนเอง ฤดูร้อนภาษาจีนเราจะพูดว่า เสี่ยเทียน เสี่ยเทียน หรือ เสี่ยจี้ เสี่ยจี้ ฤดูร้อนอ่าสามารถพูดได้สองแบบเลยนะคะ ทั้งเสี่ยเทียนและเสี่ยจี้ ต่อมาเป็นฤดูฝนนะคะ ฤดูฝนเราจะพูดว่า หยู่จี้ หยู่จี้ อืม ดีมากค่ะ อ่ารูปภาพถัดมาเป็นฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะคะ ใบไม้ร่วงภาษาจีนเราจะพูดว่า ชิวเทียน ชิวเทียน หรือชิวจี้ ชิวจี้ อ่าเราสามารถพูดได้ทั้งสองแบบเลยนะคะว่า ชิวเทียน ชิวจี้ ฤดูใบไม้ร่วงอ่าเด็กๆลองพูดสิคะ เหินห่าวค่ะ เก่งมาก ต่อมาเป็นฤดูใบไม้ผลินั่นเองค่ะ ฤดูใบไม้ผลินะคะ เราจะพูดว่า ชุนเทียน ชุนเทียน หรือ ชุนจี้ ชุนจี้ ฤดูใบไม้ผลินั่นเองค่ะ อ่านเด็กๆลองพูดสิคะ อ่า เก่งมาก อ่า และฤดูกาลสุดท้ายนะคะ ก็คือฤดูหนาวนั่นเอง ฤดูหนาวภาษาจีนเราจะพูดว่า ตงเทียน ตงเทียน หรือ ตงจี้ ตงจี้ อ่า สามารถพูดได้สองแบบนะคะ ตงเทียน ตงจี้ อ่า เด็กๆลองพูดสิคะ เฟยฉางฮาวค่ะ เก่งมาก และก็มาถึงจัวเย่กันแล้วนะคะ จัวเย่การบ้านของเราซื้อนั่นเอง อ่า วันนี้การบ้านของเราซื้อให้ทำอะไร เราซื้อนะคะ ให้นักเรียนนะคะนำคำศัพท์นะคะ นำคำศัพท์ไปเติมใต้รูปภาพให้ถูกต้อง พร้อมระบายสีให้สวยงาม อ่าไม่ยากเลยใช่ไหมเอ่ย今天到这里吧，再见。